อ่ะโอเคมาค่ะคลิปนี้ขอพูดถึงคลิปของคุณตากับคุณยายที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้หน่อย ซึ่งคลิปนี้นะคะก็คือคลิปที่คุณยายเนี่ยรอคุณตามาถึง ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วแล้วไม่เข้าใจเรื่องราวนะคะ วันนี้ดิฉันจะเล่าให้ฟัง ก็คือเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่แบบสื่อถึงเรื่องของรักแท้มีจริงๆ คุณยายคนนี้นะคะทำให้เรารู้จักคำว่ารักแท้จริงๆ เพราะว่าคุณยายกับคุณตาเนี่ยเคยคบหาดูใจกันแล้วก็แต่งงานกันไปนะคะ แต่หลังจากที่แต่งงานกันเสร็จเลยเนี่ยคุณตาเนี่ยจะต้องไปทำภารกิจก็คือต้องไปทำภารกิจเกี่ยวกับสงครามโลกเนาะต้องแยกจากกันในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็มีการแบบว่าอำลากันอะไรเงี้ยซึ่งคุณยายเนี่ยก็มีการให้คำมั่นสัญญากับคุณตาไว้ ว่าจะรอคุณตาเนี่ยไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็จะรอคุณตาแล้วก็จะรักคุณตาแค่คนเดียว จะรักแบบเป็นนิรันดร์เลยรักตลอดไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งพอเวลามันผ่านไปนะคะ คุณตาเนี่ยก็ได้เสร็จภารกิจจากสงครามโลก คุณตาก็พยายามที่จะตามหาคุณยายค่ะ ก็คือมีการกลับมาที่บ้านของคุณยายอะไรเงี้ย ก็คือพยายามจะตามหาคุณยาย แต่ว่าก็ไม่พบไม่เจอคุณยาย หาคุณยายไม่เจอ คุณตาก็เลยตัดใจจากคุณยายแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่ ไปมีคนรักใหม่นะคะ จนเวลามันล่วงเลยผ่านมา ห้าสิบสี่ ปีเนี่ย ในคลิปนี้นะคะก็คือคลิปที่ผ่านไปแล้ว ห้าสิบสี่ ปีแล้วคุณยายกับคุณตาเนี่ยก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คุณยายเนี่ยก็คือเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าในคลิปคือแบบคุณยายร้องห่มร้องไห้แบบหนักมากๆ เพราะว่าคุณยายเนี่ยมารู้ความจริงนะคะว่าคุณตาเนี่ยไม่ได้รอเธอมาตั้งนานแล้ว คือแบบไปมีครอบครัวใหม่ไปมีรักใหม่มาตั้งนานแล้ว ซึ่งคุณยายเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ตลอดระยะเวลา ห้าสิบสี่ ปีไม่เคยไปไหนเลย รอคุณตาอยู่คนเดียวจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ให้ข้อคิดกับเราอะไรหลายๆอย่างมากนะคะ ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเนาะวิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่รอเก่งกว่าผู้ชายหรือเปล่าอ่าเพื่อนๆให้ความคิดเห็นยังไงกันบ้าง หรือว่ารวมถึงนะคะ บางคนก็บอกว่าคุณยายเนี่ยสอนให้รู้จักคำว่ารักแท้ ส่วนคุณตาเนี่ยสอนให้รู้จักคำว่าตลอดไปไม่มีอยู่จริง และเพื่อนๆทุกคนนะคะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเราอยากจะหยิบยกออกมาพูด เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ เหมือนคุณยายทำให้เรารู้จักคำว่ารักแท้จริงๆอ่ะ เราก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าจะมีคนคนนึงรอคนคนนึงได้ถึง ห้าสิบสี่ ปีอ่ะ แกเข้าใจปะเออ ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทัดใจฉันมาก และเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะ ไม่ใช่เรื่องแต่งนะ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และหลังจากที่คุณยายได้พบกับคุณตาได้ไม่นานนะคะ ก็มีข่าวออกมาว่าคุณยายเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ หลังจากที่ได้เจอคุณตาก็คือเหมือนสิ้นสุดการรอคอยนั่นแหละแก เป็นเรื่องที่แบบลึกซึ้งและซาบซึ้งจริงๆ และเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้าง เม้นต์กันมาได้เลยจ้า